สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะมา เฮ็ดวิธีการคุมไฟให้เบิ่งนะครับ ว่าการคุมไฟเฮ็ดแบบใดนะครับ การคุมไฟนี่บ่แม่นการไล่แก๊สนะครับ อันนี้คือ การลุกไหม้ ในท่อกลางนะครับ แล้วก็ ไฟไต่เตานะครับ เตา เอฟ ห้า อี นะครับทำงานร่วมกันนะครับ แล้วนี่นี่การคุมไฟให้แก๊สมาเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็คือ เฮานำไม้นะครับ ลักษณะไม้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นไม้น้อยๆแบบนี้ เป็นไม้ไผ่กับผ้าแบบนี้ แล้วก็ไม้ บางๆกับเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผ้าไว้นะครับ เอาใส่ไปในท่อกลางนะครับ จะสังเกตว่าเวลาแอดเว้านี่มันจะอ่อนลงแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นแก๊สนะครับ เฮาก็เพิ่มไฟนะครับ อย่าให้ไฟมันตกนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะเพิ่มให้เบิ่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เฮา คุมไฟไปเรื่อยๆนะครับ เขาเอิ้นว่าการคุมไฟนะครับ คือกะ กะเหมือนกับการไล่แก๊สนะครับ แต่ว่าบ่แม่นการไล่แก๊สจังซี่นะครับ เพราะว่าแก๊สก็บ่ทันมีนะครับ หรือว่าบ่ทันมานะครับ อันนี้คือเป็นการควบคุมไฟในท่อกลางให้มัน เพิ่มรุนแรงจังซี่ตลอดนะครับ แล้วก็จะเฮ็ดให้แก๊สมานะครับ นะครับ การเฮ็ดแบบนี้นะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมง นะครับ ก็แล้วแต่ ปัจจัยนะครับไม้ในเตาของเฮาว่า มีจำนวน ไม้มากน้อยขนาดไหน หรือว่าความชื้นของไม้หรือว่าขนาดของไม้นะครับ นะครับ ตามที่ว่าแอดบอกมาเนี่ยนะครับ ว่าเฮาจะใช้เวลาโดนนะครับ หรือว่าเวลาสั้นขนาดใดนะครับ ก็ขอให้เฮ็ดแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันอ่อนลงเฮาก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมันต่อเนื่องแบบนี้บ่บ่มีทางวูบลงนะครับนะครับ จะไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จะให้ เฮ็ดไปแบบนี้ตลอดเลยนะครับ แล้วสังเกตเบิ่งพัดลมนะครับ ก็ขอให้เอามาพัดข้างนอกนะครับ ถ้าต้องการควบคุมไฟให้แห้งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอามาไว้ตรงที่ว่าในท่อนี่ก็มันก็จะคอยนะครับ แล้วก็เป็นอีกแบบนึงนะครับ ถ้าเราเอาไปตั้งไว้นั่นเปลี่ยนทิศทางนะครับ มันจะดีขึ้นแล้วก็แห้ง นะครับ ก็ขอให้เฮ็ดแบบนี้นะครับ วิธีการที่ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดควบคุมไฟให้อยู่แล้วก็ ไล่แก๊สให้แก๊สมานะครับบ่แม่นไล่แก๊สให้เบิดนะครับจั่งซี้อันนี้จะเฮ็ดอยู่ในช่วงที่ว่านะครับ หลังจากที่ว่าเฮาจุด ไฟใต้เตาแล้วนะครับเผาจนมันร้อนแล้วก็มันลุกดีแล้วนะครับ เฮาจะเฮ็ดได้ดีมากๆเลยนะครับเฮ็ดช่วงนี้คือไฟในท่อกลางเฮาจะลุกท่วมแบบนี้ตลอดนะครับ ควบคุมให้ได้นะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดควบคุมบ่ได้นะครับบางที่วูบลงนะครับก็มีควันตึมมาคือกันนะครับในในท่อกลางนะครับ แล้วก็เอาขึ้นก็ยากนะครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดควบคุมนิ่งไว้แบบนี้นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะ แก๊สก็จะมานะครับ จะสังเกตเห็นเวลาแอดเว้านี่ก็มันก็จะอ่อนลงอ่อนลงนะครับแอดก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นะครับจะจะเฮ็ดแบบนี้นะครับเอาจนกว่าแก๊สมานะครับ นะครับอันนี้บ่มีเสียงแก๊สเลยนะครับมีแต่เสียงไฟลุกไหม้ในท่อกลางกับ ไฟข้างล่างนี่นะครับ นะครับแยกให้ออกนะครับว่าแก๊สมากับแก๊สบ่มานะครับ ครับอันนี้คือการกระบวนการช่วงกลางๆนะครับที่ว่าเฮาเผาถ่านโดยเตาเผาถ่านไร้ควันเป็นวิธีการนะครับ ในช่วงนี้จะสำคัญมากๆเลยว่า เฮาจะเผาได้ สำเร็จบ่หรือว่าบ่สำเร็จจังซี่นะครับจะจะขึ้นอยู่กับจุดนี้นะครับเนี่ยอ่อนลงอีกแล้วนะครับเขาก็ต้องกระตุ้นรีบกระตุ้นไปแบบนี้นะครับ ครับ จะเห็นแบบนี้นะครับเห็นว่าเวลาแอดเว้านะครับมันจะอ่อนลงอ่อนลงแต่ว่าบ่ถึงกับวูบถ้าถ้าปล่อยให้วูบมันก็วูบดับไปเลยแล้วก็ควันก็มาแบบนี้นะครับ แบบนี้แต่ที่นี่ถ้าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนืองๆต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแก๊สก็จะมาแล้วก็จะสำเร็จครับ ก็เป็นคลิปช็อตสั้นๆแต่อธิบายค่อนข้างยาวแน่อยากให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจแล้วก็เฮ็ดเป็นตามขั้นตอนที่ว่าแอดบอกนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุขคนนะครับ สวัสดีครับ